วะ อืม จริงไหมมันต้องรอให้มึงมาถ่ายรูปเอ้ยเนี่ย เนี่ย เก็บไว้ให้มันมาถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวมันจะไม่รู้ว่ากูเอาผู้หญิงมานอนที่บ้านสวน แบบนี้เหรอ หึ แล้วอีกอย่างหนึ่งมึงบอกว่าโอ้โห
คือ สร้างสร้างสถานการณ์มา
มึงนี่เป็น แม่ทุกคนเนี่ยก็อยากให้ลูกได้ดีทั้งนั้นอีสัตว์อีสารเลว
จริงป่ะพี่พี่มิปู
แล้วแม่มึงล่ะแม่มึงผิดอะไรแม่มึงก็อยากให้มึงได้ดีไง แม่อยากให้ลูกไม่อยากให้เขานินทาไปในทางที่เสียหาย
อือฮึ
แม่ไปทำนาที่นู่น ยโสธร ลูกเป็นไง ลูกอยู่บ้านเรียนหนังสือ โอ้โหชาวบ้านเขาพอแม่กลับมาไปวันสองวันแม่มา แม่มาเนี่ย แม่กลับมาจากทำนาเนี่ย ชาวบ้านเขา
สวัสดีเก้าสิบเก้าท่านจากเจ็ดสิบไลค์นะคะ
ซุบซิบซุบซิบนินทากันเนี่ยโอ้โห ลูกสาวเจ้าน่ะไม่อยู่แม่ไม่อยู่บ้านเนี่ย ห่มผ้าผืนเดียวกันกับผู้ชายนั่งหน้าบ้านแถวหมู่บ้านเนี่ยเขาไม่เอาเป็นเมียหรอก
ใช่ไหมพี่วันเพ็ญ
มึงน่ะ เขารู้กันหมดไงเขาเห็นน่ะ จริงไหม แหมไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า
พี่วันเพ็ญ
เออรักชอบคนนี้แล้วเขาไม่กินไม่ดื่มไม่เที่ยวแล้วเนี่ยแม่ชอบไม่ใช่อีสัตว์แม้แต่แม่ของผู้ชาย ผู้บ่าวมึงน่ะผู้บ่าวมึงน่ะนะเขาบอกเอามึงเขาไม่เอา ขนาดบ้านเขาไม่ไม่ได้มีนะบ้านเขาไม่ร่ำรวยเลยบ้านผู้ชายคนนั้นน่ะเพื่อนช่างนี่ญาติช่าง ผู้ชายคนนั้นน่ะญาติของช่าง
อืม ฮะ
จริงไหม เขายังไม่เอามึงเลยอีสัตว์
วาย
เพราะมึงมันง่ายไง
วาย
ไม่เชื่อฟังพ่อแม่อยากให้ได้ดีทุกคนนั่นแหละ
อู้
บ้านเขาอ่ะบ้านหลังเล็กๆบ้านเอียงด้วยซ้ำ
อันนี้เรายังไม่ได้เปิดฟังนะ
ที่รับรู้มาน่ะ
เห็นแต่หัวข้อ
นอนข้างนึงเนี่ยมันจะไหลมากองกันเลย บ้านที่ผู้ชายมึงเที่ยว ห่มผ้าด้วยกันน่ะ ชาวบ้านเขารู้เขาเห็นน่ะไม่ใช่ว่าอู้ซึมๆเขาเห็น
อืม พี่อาจารย์ฟังมาก่อนแล้วใช่ไหม
มันประเจิดประเจ้อเกินไปไง
ฝากกดติดตามพี่มุกด้วยนะคะลุงสิงห์ด้วย
แม่ พูดซะแบบโอ้โหแม่เนี่ยเป็นสารเลวแม่แม่โคตรชั่วแม่สารเลว
พี่วันเพ็ญด้วย
แม่พ่อรักมึงไม่ใช่เหรอ ไม่อยากให้มึงเนี่ยเสียคนไม่อยากให้มึงเนี่ย ไว้หน้าพ่อหน้าแม่บ้างมึงจะทำอะไรอ่ะ เหมือนมึงอ่ะมึงมึงก็เที่ยวตามเที่ยว ลูกมึงอยู่นี่ไปตามกี่ครั้งแล้วล่ะลูกมึงอ่ะ
โอ้
ฮะหนีเรียนอ่ะไม่ได้ห้ามพ่อแม่ไม่ได้ห้ามครูก็ไม่ได้ห้ามถ้าจะคบกันแต่ว่าให้อยู่ในระบบระเบียบเออ คบกันก็ได้ ไม่ได้ห้ามโอ้โหอายุสิบเจ็ดสิบแปดต้องอย่าเพิ่งมีแฟนนะลูกไม่ใช่ มันต้องอยู่ในกรอบขอบเขต จริงไหมถ้ารักชอบพรก็เออไปโรงเรียนธรรมดาปกติ
อืม ฟังอย่างเดียวเลยค่ะ
อันนี้ทำไมต้องกระโดดต้องโดดเรียนด้วยอ่ะต้องให้มึงไปตามแล้วมึงจะไปตามหาเหี้ยอะไรถ้ามึงบอกว่ามันดี
ฟังอย่างเดียวนะคะ
ถ้ามึงบอกว่ามึงทำถูกแล้วทำถูกต้องเลยโอ้โหลูกเนี่ยดีแล้วมึงไปตามเสือกไปตามทำไมอ่ะ ก็เหมือนกันที่มึงบอกว่าที่มึงให้แม่นอกไส้มึงออกไปด่ายายด่าแม่ตัวเองว่าโอ้โหแม่ยอดแย่แม่สารเลวแม่ชั่วแม่นู่นนี่เนี่ย ไม่ใช่ว่ารักษาหน้าให้มึงเหรอ อืม มึงกี่ครั้งกี่คนแล้วล่ะ อันเนี้ยของลูกมึงน่ะ แม่ผู้ชายเขาก็เห็นด้วย
ฝากแป๊บนึงนะ
เข้าตามตรอกออกตามประตู อยู่ในระบบระเบียบขนาดนั้น ขนาดอยู่ในระบบระเบียบยังโดดเรียนเลย
เออ ไม่ได้ พี่พีจ๋า
แล้วมึงเสือกไปตามทำไม แม่
สวัสดีค่ะ
อีกอย่างหนึ่งนะ มึงก็อยู่ในวัยเรียน มึงก็อยู่ในวัยเรียน มึงวิ่งตามกี่คนแล้วอ่ะ มึงบอกว่าแม่เนี่ย ไม่จริงใจกับมึง แม่แม่ชั่วแม่สารเลวอย่างที่แม่นอกไส้มึงว่า แม่ยอดแย่แม่โอ้โหนินทาลูก มึงไม่พูดเหรอวะ พูดออกไลฟ์ด้วยนะของมึงอ่ะ
น้องตัวสวัสดีจ้า
มึงต่อว่าลูกมึงก็ในไลฟ์สดนะ เออ จริงไหมโถ่เอ้ย กี่ครั้งกี่ครั้งกี่คนล่ะ ผู้ชายเขาไม่เอาญาติเขาไม่เอาขนาด
อ่ะฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยค่ะ
ขนาดเขาไม่มีจะกินกว่ามึงอ่ะ พ่อแม่เนี่ยส่งมึงร่ำเรียน อันไหนดี พ่อแม่ไม่ได้ขายผ้ามีเงิน โอ้โห มีเงินเข้า เหมือนมึงนะตอนนี้มึงบอกว่ามึงเป็นสองแม่ลูกแม่เลี้ยงเดี่ยวอีสัตว์ แต่ก่อนนะ แม่เป็นแม่ไปไหน เก็บหอยเก็บผักไปขายที่ไหน ตลาดเตางอย
อืม
กำละห้าบาทสิบบาท นั่งมอเตอร์ไซค์ไป เพื่ออะไร เพื่อที่จะซื้อเสื้อ ซื้อกระโปรง ซื้อรองเท้า ให้มึงไปโรงเรียน มีหน้าที่การงานที่ดีทำ เรียนให้สูง อ่านออกเขียนได้
อือฮึ
มีอนาคตที่ดี ไม่ใช่เหรอ นี่คือแม่ที่ดีไม่ใช่เหรอ
นายไข่หาดสวัสดีค่ะ
แล้วมึงบอกว่าแม่ไม่จริงใจแม่สารเลวแม่ชั่ว ลูกอย่างมึงน่ะ ไม่สมควรเกิดด้วยซ้ำ
อืม
นรกส่งมาเกิดมึงอ่ะ แล้วพอมาถึงตัวเอง โอ้โห แม่ทุกคนก็ แม่ทุกคนก็อยากให้ลูกได้ดี ก็ใช่
อือฮึ